โปรเจกต์สำรวจสัญญาณ WIFI ภายในตึกของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ วิชา CE 338 Section 336C อาคาร Building A8 นำเสนอ อาจารย์ ดร.เกรียงไกร ลิ่มทอง รายชื่อสมาชิกคนที่สำรวจนะคะ จะมีดังนี้ 1. นางสาวฟ้าใส สิทธิเวชเมธี รหัสนักศึกษา 1660900547 2. นายธนภัทร จตุรัส รหัสนักศึกษา 1660901123 3. นาย CHINNAWAT KAEWTHONGSUK รหัสนักศึกษา 1660902212
Wi-Fi ของมหาวิทยาลัยมีสองแบบ คือ BU Mobile และ BU AirNet ครับ เราเลือกทำ BU AirNet 2.4G แต่เนื่องจากเกิดปัญหาที่ชั้นที่สองขึ้นไปครับ คือสัญญาณขาดหายไป จึงมีการเปลี่ยนไปใช้ BU AirNet ธรรมดาครับผม
ระยะเวลาที่สำรวจนะคะ เราใช้ไปทั้งหมด 3 วันก็คือ ตั้งแต่วันพุธที่ 22 เดือนตุลาคม ปี 2568 จนถึงวันศุกร์ที่ 24 เดือนตุลาคม ปี 2568 ค่ะ แล้วก็บริเวณที่สำรวจนะคะ ของกลุ่มเราได้รับมอบหมายให้ไปสำรวจบริเวณอาคาร A8 ค่ะ ซึ่งจะอยู่ทางหน้ามหาลัย ตึกนี้จะมีทั้งหมด 6 ชั้น ก็คือชั้น G แล้วก็ชั้น 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ค่ะ ซึ่งบริเวณชั้น G จะเป็นบริเวณที่มีร้านค้าแล้วก็เซเว่นค่ะลูกค่ะ แล้วก็ชั้น 1 แล้วก็ชั้น 2 จะมีพวกร้านขายของแล้วก็สำนักงานต่างๆของมหาลัยค่ะ ชั้น 3 4 5 จะเป็นชั้นที่เป็นห้องเรียนค่ะ ปัญหาแล้วก็อุปสรรคของกลุ่มเรานะคะ ก็คือ บริเวณชั้น G ที่เป็นร้านขายของที่เป็น BU Market นะคะ จะเป็นพื้นที่สำหรับขายอาหาร มีร้านค้า แล้วก็จะมีนักศึกษาจำนวนมากที่เดินผ่านไปผ่านมา ที่จะมาซื้อของค่ะ ซึ่งจะมีอยู่เยอะมาก ไม่ขาดสาย แล้วก็ค่อนข้างที่จะแออัด ทำให้การสำรวจเป็นไปได้ยากลำบากเล็กน้อย เนื่องจากต้องคอยระวังคนและไม่สามารถเข้าไปสำรวจบริเวณที่เป็นภายในร้านได้ค่ะ ปัญหาของชั้น 1 แล้วก็ชั้น 2 นะคะ ก็อย่างที่ทราบจะเป็นพวกร้านอาหารสหกรณ์คลินิก แล้วก็สำนักงานของมหาลัย เราก็เลยไม่ได้เข้าไปสำรวจค่ะ ก็จะสำรวจแค่ทางเดิน อันนี้บริเวณชั้น 2 จะเกิดปัญหาหลักของกลุ่มเราเลยค่ะ ก็คือ จะ กลุ่มเราจากที่ปกติเราจะสำรวจที่ BU AirNet 2.4 นะคะ พอเราขึ้นมาชั้น 2 แล้วจะเกิดปัญหาสัญญาณขาดหายค่ะ เราก็เลยได้รับการปรึกษาจากอาจารย์ โดยที่อาจารย์ได้รับทราบแล้วก็ให้ใช้เป็น BU AirNet ตั้งแต่ชั้นที่ 2 เป็นต้นไปค่ะ ปัญหาของบริเวณชั้น 3 4 แล้วก็ 5 นะคะ ก็คือเป็นห้องเรียน ซึ่งจะมีนักศึกษาที่ใช้งานอยู่ตลอด เราก็เลยไม่ได้เข้าไป สำรวจภายในห้องต่างๆค่ะ เราก็จะสำรวจแค่บริเวณทางเดิน แล้วก็ห้องน้ำค่ะ
ต่อไปเป็น สัญญาณ Signal Level Scale นะครับ สีแดงแสดงถึงสัญญาณที่แรงที่สุด แล้วก็รองลงมาสีเหลือง ถือว่าเป็นสัญญาณดีมากครับ แล้วก็สีเหลืองอ่อน แสดงถึงสัญญาณที่ดี แล้วก็สีฟ้าอยู่ ในระดับที่ยอมรับได้ แล้วก็สีน้ำเงินก็คือ สัญญาณที่อ่อนแอครับ ส่วนสีเทาก็คือไม่มีสัญญาณ ก็ ชั้นที่สำรวจทั้งหมดมี 6 ชั้นนะครับ มีชั้น G ชั้น 1 2 3 4 5 เริ่มที่ชั้น G นะครับ มีสัญญาณ ค่อนข้างดีเลยครับ มี ผันผวนทั้งมีสัญญาณสีแดงแล้วก็ สัญญาณสีเหลืองครับ ถือว่ามี ชั้น G มีสัญญาณที่แรงกว่าชั้นอื่นๆครับผม แต่ว่าสัญญาณในห้องน้ำจะไม่มีนะครับ ต่อไปชั้น 1 ภาพรวมถือว่ายังมีสัญญาณที่อยู่ในระดับที่ดีครับ มีสีเหลืองกับสีแดงเป็นส่วนมากครับผม แล้วก็ ส่วนแถวบันไดหนีไฟกับห้องน้ำ จะไม่มีสัญญาณนะครับ ส่วน ชั้นที่ 2 ชั้นนี้จะมีสัญญาณที่ดีครับโดยรวม เพราะว่า ชั้นนี้จะเปลี่ยนจาก ตั้งแต่ชั้นนี้ขึ้นไปจะเปลี่ยนจาก 2.4 กิกเป็น BU AirNet นะครับ ก็ชั้นนี้ก็จะมีสัญญาณ สีแดงกับสีเหลืองเป็นส่วนใหญ่ครับผม
ในชั้น 3 นะครับ จุดเด่นก็คือทางเดินหลัก มีความครอบคลุมของสัญญาณในระดับดีมากถึงแรงที่สุด จุดที่สัญญาณที่แรงที่สุดกระจุกตัวอยู่ในปลายทางเดินด้านบนและทางเดินส่วนล่างของชั้น จุดที่สัญญาณอ่อนพบในห้อง A8 302 และบริเวณรอบห้องน้ำ ซึ่งอาจเป็นจุดอับสัญญาณ ในชั้น 4 จุดเด่นก็คือทางเดินหลักมีความครอบคลุมของสัญญาณในระดับดีมากถึงแรงที่สุดเกือบตลอดทั้งแนวทำให้การเดินสะดวกต่อการเชื่อมต่อ จุดที่สัญญาณแรงที่สุดกระจุกอยู่ที่ทางเดินส่วนกลางถึงล่าง จุดที่สัญญาณอ่อนพบในบริเวณห้องขนาดใหญ่ เช่น ห้อง A8401 และบริเวณรอบห้องน้ำ ซึ่งเป็นจุดอับสัญญาณ ในชั้น 5 ทางเดินมีความครอบคลุมของสัญญาณในระดับดีถึงดีมากเกือบตลอดทั้งแนว จุดที่สัญญาณแรงที่สุดพบเพียงจุดเดียวก็คือส่วนทางเดินส่วนล่างใกล้ห้อง A8504 จุดที่สัญญาณอ่อนพบบริเวณด้านในของห้องขนาดใหญ่ เช่น ห้อง A8501 และบริเวณรอบห้องน้ำ ข้อเสนอแนะ ควรติดตั้ง Access Point Dual Band อย่างน้อยหนึ่งตัวต่อชั้น โดยวางตรงแนวดิ่งในบริเวณทางเดิน ระบบใช้ระบบ Control Mask เพื่อให้โรมมิ่งไหลลื่น การเชื่อมต่อเดินสายแลนระหว่างชั้น ตั้งค่า Channel 2.4 GHz ใช้ 1 6 11 เพื่อป้องกันสัญญาณชนกันระหว่างชั้น
ส่วนอันนี้จะเป็นในส่วนของโปรแกรมที่เราใช้สำรวจ Wi-Fi นะคะ โดยจะเป็นโปรแกรม Wi-Fi Heatmap ที่อาจารย์ได้แนะนำมา ซึ่งจะใช้อยู่ในมือถือ Android ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นภาพ Heatmap จากการสำรวจของเราทั้ง 6 ชั้นนะคะ
ซึ่งชั้น G แล้วก็ชั้น 1 เราจะใช้ตัว BU AirNet 2.4 ในการสำรวจ ส่วนชั้น 2 3 4 และ 5 เราจะใช้ BU AirNet ธรรมดาในการสำรวจค่ะ บรรยากาศในการสำรวจค่ะ
ปัจจัยหลักที่ทำให้สัญญาณ Wi-Fi หายไปนะครับ เมื่อขึ้นชั้น 2 ก็คือ <coughs> ปัญหาหลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับสิ่งกีดขวางครับ <coughs> พวกพื้นเพดานที่เป็นคอนกรีตหรือปูนครับผม มันจะลดทอนสัญญาณได้มากที่สุดครับ แล้วก็เรื่องระยะทางครับผม ยิ่งห่างจากเราเตอร์สัญญาณก็จะยิ่งอ่อนแอลงครับ แล้วก็พวกโลหะวัตถุที่เป็นโลหะในอาคารครับ จะสะท้อนหรือว่ากันพวกสัญญาณครับผม แล้วก็จะมีสัญญาณรบกวนขึ้นจากอุปกรณ์อื่น หรือ Wi-Fi ของที่อื่นครับผมที่ทับซ้อนกัน
จากการสำรวจ WIFI ของอาคาร A8 ของกลุ่มเรานั้น หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณที่รับฟังและรับชมค่ะ